สวัสดีครับอยู่กับผมนะฮะรายการ Daily Garden Diary นะครับผมอาจจะฟังดูยากนิดนึงอาจจะมีหลายคนสับสนและไม่เข้าใจก็จะขอพูดซ้ำๆอีกชัดนะครับผมก็คือรายการ Daily Garden Diary นะฮะก็ความหมายจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็ผมทีต่อไปนะครับผมส่วนในเรื่องที่เราจะพูดในวันนี้นะฮะผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยนะฮะในที่ผมขายต้นไม้นะฮะ ผมจะพูดตรงเลยว่าลูกค้าหลายคนนั้นนะฮะก็ ชอบถามนะว่าปลูกดินนี้สามารถใส่ปุ๋ยได้เลยไหมฮะ หรือว่าจะเป็นคำถามต่างๆมากมายว่าเราจะต้องใส่ปุ๋ยไปในดินหรือเปล่าฮะเพื่อต้นไม้มันร่างกายแข็งแรง แล้วเราปลูกเมล็ดเนี่ยเราจะต้องใส่ปุ๋ยเลยไหมหรือว่าใส่ทีหลังหรือว่ายังไงนะฮะ ก็จากที่ผมคิดนะฮะผมคิดว่าผมอยากจะให้ลูกค้าทุกคนนะฮะเริ่มจากการปลูกต้นไม้ธรรมดาไปก่อนนะครับผม เพราะว่าในตัวดินเนี่ยนะมันมีปุ๋ยอยู่แล้วในตัวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวที่มาจากดินนะฮะแกบนะครับผมขี้เถ้าแยมะพร้าวนะครับผมอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับด้วยว่าดินของคุณนั้นนะฮะว่ามีปุ๋ยพวกเนี้ย อะไรบ้างในดินนะครับผม ส่วนเรื่องการใส่ปุ๋ยตอนปลูกนะฮะมันมีได้อย่างเดียวครับผมก็คือเป็นในกรณีที่ว่าคุณลูกค้าปลูกเป็นพวกไม้มงคลนะฮะและคุณต้องการที่จะใส่พวกปุ๋ยออสโมโคส ปุ๋ยออสโมโคสก็คือปุ๋ยหกเดือนนะครับผมเป็นเม็ดสีเหลืองนะฮะละลายช้าตัวนี้สามารถปลูกใส่ในดินได้นะครับผมอันนี้ไม่ค่อยแรงมากพยายามไม่ต้องใส่เยอะครับผมอันนี้สามารถใส่ในดินได้และปลูกไปได้นะครับผม ส่วนต้นที่คุณลูกค้าปลูกจากเมล็ดนะฮะอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ปุ๋ยทันทีนะครับผมหลังจากที่ได้ทำการปลูกนะฮะผมอยากจะให้มันโตสักสิบสี่ถึงสามสัปดาห์ก่อนนะครับผมถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยได้นะฮะ เพื่อให้คิดซะว่าการปลูกต้นไม้นะผมก็เหมือนกับการเลี้ยงเด็กนะครับผมถ้าหากเราต้องการให้เขาโตมากเกินไปเราใส่ปุ๋ยมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยเร่งดอกปุ๋ยเร่งใบอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีครับผมยิ่งเราเร่งเขามากเท่าไหร่ก็ยิ่งเขาก็ตายแต่ในความหมายที่แท้จริงก็คือในดินนั้นนะฮะถ้าเกิดคุณใส่ปุ๋ยมากเกินไปดินก็จะเค็มนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปแก้ให้ดินหายเค็มทีนึงอันนี้ก็จะวุ่นวายไปขั้นหนึ่งเพราะนั้นแนะนำว่าการใส่ปุ๋ยควรจะใส่ให้ปริมาณที่พอดีนะครับผมและคุณลูกค้าต้องดูด้วยว่าปุ๋ยที่คุณใส่นั้นนะเป็นปุ๋ยชีวภาพหรือว่าเป็นปุ๋ยเคมีกันแน่นะ คุณต้องใส่อย่างมีสตินะครับผม ไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยโดยที่เราคำนึงถึงความถูกต้องเป็นส่วน ลูกค้าหลายคนมักจะชอบมองว่าต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่นะเราควรจะใส่ปุ๋ยที่ขนาดใหญ่เพื่อเอ้ยไม่ใช่สิเราต้องใส่ปุ๋ยที่ขนาดเยอะ นะเยอะๆเท่ากับขนาดของต้นอันนี้ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะฮะว่ามันจะดีแต่ผมมองเลยว่ายังไงซะไม่ดีครับผมในการใส่ปุ๋ยปริมาณมากเกินไป ผมเลยอยากจะให้ทุกคนใส่ปุ๋ยเยอะพอดีถ้าต้นเล็กมากคุณก็ปุ๋ยใส่แค่รอบๆต้นประมาณหนึ่งช้อนชาก็เพียงพอแล้วนะครับผม แล้วก็รดน้ำปกติได้เลยนะฮะ วันนี้ก็รายการ Daily Guardian ไม่ใช่นะฮะ Daily Garden Daily นะฮะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดมีทิปในการปลูกต้นไม้ใหม่ๆขึ้นมาผมก็จะเอามาลงให้อีกนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ